ผมก็ขอบคุณทางสยามสปอร์ตนะครับ แล้วก็ ทางท่านนายกสมาคมที่กรุณา จัดการประชุม เพื่อชี้แจงในวันนี้ มัน เรื่องทั้งหมดเนี่ยผมเข้าใจในสิ่งที่สยามสปอร์ตได้ พยายามอธิบาย แต่ผมอยากเรียนว่าผมเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปเกี่ยวข้อง ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเกี่ยวข้องหรือซักถามรายละเอียดจากสยามสปอร์ตเราต้องเคลียร์ตรงนี้นะครับ เพราะว่าสยามสปอร์ตเป็นนิติบุคคลซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับ ผมในฐานะสโมสรสมาชิก ผมตั้งคำถามทุกคำถาม ถามไปยัง TPL ในฐานะที่ผมมีสัญญากับ TPL ในฐานะสโมสรสมาชิกที่เข้าแข่งขัน ผมซักถามทุกเรื่อง เพื่อต้องการเห็นความโปร่งใส และรายละเอียด ในการดำเนินการของ TPL ด้วยเหตุผลเดียวครับคือต้องการเห็นความโปร่งใส แล้วก็การเติบโตของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ของวงการฟุตบอลของประเทศไทยและผมคิดว่าทุกคำถามที่ผมถามเนี่ย เป็นคำถามที่แฟนบอลทั่วประเทศ อยากได้ยินคำตอบ วันนี้ดีใจครับที่ท่านนายก ได้กรุณาอยู่ นะครับแล้วก็ ผมอยากจะเรียนถามท่านนายกในประเด็น ต่างๆดังต่อไปนี้ครับ เพราะว่า มันน่าจะเป็นประเด็นที่สร้างความกระจ่างและชัดเจน ให้กับวงการฟุตบอลของประเทศไทย แล้วถ้าคำถามเหล่านี้มีคำตอบที่ชัดเจน ผมว่าโอกาสในการที่เราจะพัฒนาฟุตบอลของประเทศไทยเนี่ย มันก็จะโปร่งใส แล้วก็พัฒนาไปได้ภายใต้ความเข้าใจที่ตรงกัน เรื่องแรกที่ผมอยากเรียนถามเลยก็คือว่า เมื่อสักครู่ท่านนายกพูดมาว่าสมาคมฟุตบอลประเทศไทยคือเจ้าของสิทธิ์ ของ TPL ถูกไหมครับ ของไทยพรีเมียร์ลีกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกไม่มีสิทธิ์ใดๆถ้าไม่ได้รับอนุญาตจาก สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในการดำเนินการใดๆถูกต้องหรือไม่ครับ
ก็เป็นไปตามมติที่ประชุมของสภากรรมการที่สมาคมได้กำหนด
ไม่คือคำถามผมคือวันนี้สถานะของไทยพรีเมียร์ลีก ในบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกในการจัดการแข่งขัน หรือในการที่จะดูแลสิทธิประโยชน์ใดๆของ ไทยพรีเมียร์ลีกที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันเนี่ย เป็นสิทธิและเป็นอำนาจอันชอบธรรมของสมาคมหรือของบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก
ของสมาคมซึ่งได้มอบ ภาระหน้าที่ต่างๆตามที่ เราได้ชี้แจงไปนะครับ
เวลาไทยพรีเมียร์ลีกจะทำอะไรเนี่ยต้องขออนุญาตสมาคมต้องได้รับความเห็นชอบจากสมาคมก่อนถูกไม่ถูกครับ
ก็ไม่จำเป็นนะถ้าในเรื่องที่ บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกรับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว
งั้นคำถามที่สองผมนะครับ การบริหารสิทธิประโยชน์ของ TPL เนี่ย มีผู้ได้รับมอบสิทธิประโยชน์เนี่ยให้การให้บริหารสิทธิประโยชน์เนี่ย กี่ราย มีสัญญาไหม เราจะขอดูได้ไหมในฐานะที่เราเป็นสโมสรสมาชิก
ผมต้องเรียนคุณเนวินนะท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ว่า
ต้องสลับกันเปิดนะครับถ้า
ไม่เป็นไรครับบอกปิดได้นะได้ไม่เป็นไรผมไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ครับ
ครับ ก็อย่างที่ได้เรียนตั้งแต่แรกนะฮะเรามีบริษัท สยามสปอร์ตซินดิเกตที่เราได้มอบสิทธิ์ คือเจ้าของสิทธิ์ ได้มอบสิทธิ์ให้กับบริษัทสยามสปอร์ตซินดิเกตเจ้าเดียว นะครับเขาจะไปบริหารสิทธิประโยชน์การตลาดใดๆนั้นเนี่ยก็เป็น อำนาจหน้าที่ตามข้อตกลงในสัญญาที่เราได้ผูกพันกันไว้นะครับ
สัญญาที่มอบให้สยามสปอร์ตเนี่ยจะกรุณาให้สโมสรสมาชิก หรือ บุคคลอื่น ดูได้ไหมครับ
คือถ้าในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเราไม่มีปัญหาแล้วในเรื่องที่แต่ว่าอย่าพูดกันลอยๆฮะ ต้องทำมาเป็นหนังสือหนังหาเป็นทางการ
ไอ้นั่นไม่มีปัญหาครับ
นะครับก็ต้องชัดเจนเป็นทางการ
ผมเพียงตั้งคำถามตรงนี้ว่า
นะครับ
หนึ่งสัญญา
แต่ว่าผมขออนุญาตนิดหนึ่งฮะแต่ว่าสมาคมเป็นเจ้าของสิทธิ์ฮะ ถ้าสิทธิ์นี้ไม่เป็นไปตามสิทธิ์ที่สมาคมได้ มอบให้กับทางสยามสปอร์ตสมาคมจะต้องเป็นผู้ทักท้วงนะครับ ในส่วนของสโมสรเองเนี่ยสมาคมชี้แจงอย่างชัดเจนว่าจะได้สิทธิ ประโยชน์ ตอบแทนรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยสมาคมก็บอกชัดเจนว่าปีหนึ่งจะได้เท่านั้นเท่านี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยก่อนเริ่มการแข่งขันเราได้ชี้แจงชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมได้ ขอเรียนด้วยความเคารพนะฮะว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลท่านได้รับข้อมูลรายละเอียดในเรื่องของ รายได้ค่าตอบแทนสิทธิประโยชน์ต่างๆเราแจ้งให้ทราบแล้วเนี่ยท่านก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่ท่านจะพอใจหรือไม่พอใจ หรือจะร่วมหรือไม่เข้าร่วมอย่างที่ผมได้ชี้แจงตามเอกสารที่เราได้ส่งไปให้ท่านได้รับรู้รับทราบนะครับอันนี้ผมคิดว่าแต่ไม่เป็นไรพวกเราถือว่าเป็นพรรคพวกพี่น้องกันอยู่ในครอบครัวฟุตบอลด้วยกันเนี่ยถ้าท่านต้องการลักษณะอย่างนี้ผมว่าไม่ต้องไป ไปพูดที่ไหนทำหนังสือมาถึงที่สมาคมฟุตบอลเราก็มารับรู้รับทราบกันผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
คือท่านนายกครับไม่ใช่เรื่องมาต่อล้อต่อเถียง นะครับ คำถามที่ผมถามเนี่ยเป็นคำถามที่เอาละ ผมอยากรู้ในฐานะที่ผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในวงการฟุตบอล นะครับ ให้ได้ไม่ได้ท่านนายกก็บอกแต่เพียงว่า ได้ไม่ได้นะครับผมเข้าใจนะครับว่ามันเป็นสิทธิ์ของสมาคม แต่ผมก็อยากให้ท่านนายกเข้าใจว่าไอ้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแม้นวันนี้ท่านนายกจะเป็นนายกและเป็นผู้มีอำนาจบริหารสูงสุดในสมาคมแต่มันเป็นสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นสิทธิ์ที่คนไทยทุกคนเนี่ย จะ สอบถามแล้วต้องการเห็นการพัฒนา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่า สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ถ้ามันเป็นสมาคมกขซึ่งมันไม่ใช่สมาคมฟุตบอลมีคำว่าประเทศไทยเนี่ย ก็แน่นอนครับเจ้าของสมาคมก็ทำยังไงก็ได้ แต่ที่ผมกำลังถามเนี่ยคือเราต้องการเห็นความโปร่งใส เพื่อการพัฒนาไปข้างหน้าผมเพียงถามว่า1มีการมอบสิทธิ์ให้ใครบ้าง นะครับ2มีสัญญามอบสิทธิ์ไหม เพราะโดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้ามีการมอบสิทธิ์มันก็ต้องมีกำหนดเพราะว่าวันนี้เหมือนกับ ผมตั้งคำถามว่า พอเกิดกรณีระหว่างสมาคม TPL กับสโมสรสมาชิก แล้วไปกระทบสยามสปอร์ต สยามสปอร์ตประกาศถอนตัวในการบริหารจัดการสิทธิประโยชน์ ผมก็ต้องถามว่ามีสัญญาไหมในสัญญาที่ทำกันนี่เขียนกันไว้ว่าสัญญากี่ปีแล้วในกรณีที่เลิกกันกลางทางนี่บอกเลิกใครเป็นคนมีสิทธิ์บอกเลิก หรือในกรณีดำเนินการบริหารจัดการไปเนี่ยมีการกำหนดรายได้ขั้นต่ำของผู้บริหารสิทธิประโยชน์ที่รับไปบริหารไม่ว่าจะต้องมีมินิมัมการันตีว่ารับไปแล้วจะต้องทำได้เท่านี้ถ้าทำไม่ได้เท่านี้ก็จะต้องชดเชย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพอผมเห็นสยามสปอร์ตซึ่งไม่เกี่ยวกับผม นะครับ ผมต้องเรียนย้ำวันนี้นะครับ ว่าผมไม่ได้มาตรวจสอบสยามสปอร์ต เรื่องที่ผมกำลังพูดเป็นเรื่องที่ผมถามสมาคมกับถามบริษัท TPL ในฐานะที่ผมเป็นส่วนหนึ่งและผมคิดว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยไม่ใช่ของใคร คนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนมีสิทธิ์สอบถามเมื่อมีข้อสงสัย ส่วนเรื่องที่จะไปถามตรวจสอบสยามสปอร์ตอ่ะมันมีวิธีเยอะแยะครับ ผมเป็นผู้ถือหุ้นสยามสปอร์ตผมสงสัยผมไม่เข้าใจผมเห็นว่าไม่เป็นหลักธรรมาภิบาลผมก็ร้องกลต.ตลาดหลักทรัพย์ให้ตรวจสอบในประเด็นที่ผมสงสัยนั่นเป็นเรื่องระหว่างสยามสปอร์ตที่จะถูกตรวจสอบโดยกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่ง แต่วันนี้ที่เรากำลังพูดกันก็คือว่า หนึ่งท่านนายกบอกว่ามีอะไรทำไมไม่พูดกัน เรานัด18สโมสรเราเชิญนายกสมาคมเราเชิญประธาน TPL แล้วเรื่องไม่ได้มีอะไรเลยครับ วันนั้นท่านดร.วิชิตไปนั่งท่านนายกไม่ไป ก่อนหน้านั้นท่านนายกบอกว่าท่านนายกจะไป แล้วเผอิญท่านนายกก็ไปติดงานอะไรท่านนายกไม่ไป พวกเราก็ไป พอเราไปเราก็ตั้งคำถาม ไม่ได้มีคำถามอะไรเลยครับคำถามเพียงถามว่าลีกสำรองเนี่ยซึ่ง AFC กำหนดไว้เนี่ยจะจัดไม่จัด และถ้าจัดนี่ในฐานะสโมสรสมาชิกจะต้องไปเตรียมคน เตรียมจัดการแข่งขัน เตรียมผู้เล่นเนี่ยจะต้องทำอย่างไร ท่านประธาน TPL ก็ตอบเราว่าไม่มีเงิน พอมันไม่มีตังค์มันก็มีคำถามว่าเงินหายไปไหน ใช่ไหมครับ ท่านประธานเองเป็นคนตอบ ยังไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวทีเดียวให้จบเลยครับนะครับ ทีเดียวให้มันจบเลย พอมันเกิดกรณีขึ้นมา ท่านประธานบอกเองก็ไปถามเอาเองดิคุณก็รู้ว่าไปถามกับใคร มันก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมา วันนี้ผมมาถามคำถามเหล่านี้ ผมไม่ได้เจตนาทะเลาะกับใครหรอกครับ ท่านนายกจะพูดว่า เอ้ย ถ้าบุรีรัมย์สงสัยไม่พอใจเงื่อนไขเงินน้อย เงินไม่ใช่สาระสำคัญสำหรับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดในการแข่งขันไทยพรีเมียร์ลีกครับ ท่านนายกนะ
ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะไม่ได้พูดอย่างนั้น
คือแม้นไม่ได้พูดอย่างนั้นคนก็ต้องเข้าใจเป็นอย่างนั้นแหละครับ คือใครไม่พอใจกับเงื่อนไขหรือรางวัลที่ TPL กำหนดคุณก็ไม่ต้องแข่ง ก็ได้คุณก็ถอนตัวไป อันนี้ช่างมันนะครับ อันนั้นเป็นคนละเรื่อง แต่ผมกำลังจะบอกว่าเมื่อมันเป็นขององค์กรสาธารณะ ก็บริหารให้มันโปร่งใส บางเรื่องอธิบายได้ ถ้าผมสงสัยหรือมีแฟนบอลสงสัย หรือมีใครสงสัยก็ถาม ก็ตอบให้มันจบ ไม่ต้องให้เรื่องมันลุกลามใหญ่โต เรื่องไหนสงสัยก็ถาม ถ้าตอบได้ก็จบ มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันการอยู่ในสังคม ผมก็มีคำถามที่ผมไม่เข้าใจเช่น คือผมก็ไปอ่านจากสยามกีฬาอีกเหมือนกัน ที่ผมถามคำนี้มาเพราะว่า เรื่องสิทธิประโยชน์ตกลงใครบริหารกันแน่ ยกตัวอย่างเช่น title sponsor ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมก็ฟังมาว่าอ้าวสยามสปอร์ตเป็นคนบริหาร แต่อยู่ดีๆมีสปอร์ตฮีโร่เอาสปอนเซอร์มาเป็นสปอนเซอร์หลักของไทยพรีเมียร์ลีก แล้วก็เขียนในคอลัมน์ก็เป็นคำถามที่ผมต้องมาถามว่าตกลงเนี่ยผู้บริหารสิทธิประโยชน์ของ TPL เนี่ยมีกี่รายใครบ้าง นี่คือคำถามครับ เพราะว่ามันเกิดเรื่องราวที่ไม่รีบอธิบายกัน แล้วก็เกิดความสงสัย ก็ต้องถามว่าตกลงมันมีใครบ้าง ใช่ไหมครับ อันที่สองเนี่ยถ้าบอกว่ามีรายเดียวก็จะได้ชัดว่ามีรายเดียว ถูกไม่ถูกครับ วันนี้ท่านนายกยืนยันว่ามีรายเดียวนะครับ
ครับครับ
โอเคครับ แล้วทุกเรื่องที่ผู้รับมอบสิทธิประโยชน์ไปดำเนินการเนี่ย แล้วแต่เขาหรือว่าท่านนายกมีส่วนในการพิจารณาด้วยทุกเรื่อง
ก็ตามเป็น ผมต้องขออนุญาตอย่างนี้เนี่ยก็เป็นไปตามข้อตกลงที่เราได้ ตกลงระบุไว้ในสัญญารายละเอียดแต่ว่าผมต้องขอย้อนไปนิดนึงที่ท่านประธานเนวินได้พูดถึงในเรื่องว่าผมอยู่แล้วผมไม่ไป
ไม่ผมไม่ได้บอกว่าท่านอยู่ท่านไม่ไปท่านให้สัมภาษณ์ว่า ท่านจะไปเราก็ไปเสร็จแล้ว
ผมไม่ได้รับเชิญอะไรทั้งสิ้นนะผมไม่ได้รับเชิญอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็พูดกันลอยๆไปไปมาๆซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีการเชิญอย่างเป็นทางการหรือไม่นะครับ
โอเค ครับ งั้นก็เป็น
ผมได้เพิ่งได้รับการเชิญอย่างเป็นทางการจากพัทยายูไนเต็ดนะครับมีหนังสือถึงผม ผมก็ตอบหนังสือไปว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรต่างๆเพราะว่าความจริงแล้วหน้าที่ตรงนี้ผมไม่อยากให้เป็นภาระของสโมสรนะไปนัดประชุมกันแล้วก็ไม่มีระเบียบวาระอะไรต่างๆที่จะมาพูดคุยกันถามกันไปถามกันมาอย่างที่ ประธานไทยพรีเมียร์ลีกอาจจะพูด ในวงล้อเล่นล้อพูดกันไปพูดกันมาซึ่งเรามันก็ไม่รู้ฮะผมอยากจะถามท่านประธานเนวินเหมือนกันว่าท่านทำหนังสือถึงผมหรือเปล่าที่จะถามข้อมูลอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วอ้างว่าผมไม่ได้ตอบคำถามเป็นอย่างเป็นทางการเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าท่านไม่ได้ถามถึงผมอย่างเป็นทางการเป็นหนังสือเนี่ยไปพูดกันตรงนั้นตรงนี้ผมไม่ทราบนะผมจะตอบได้ยังไงถ้าท่านถามมาเป็นข้อๆก็ผมก็จะตอบเป็นหนังสือเป็นข้อๆให้ท่านได้รับทราบตรงนั้นท่านไม่เข้าใจเรื่องนั้นตรงนี้ไม่เข้าใจเรื่องนี้ผมยินดีที่จะตอบให้แล้วผมก็ไม่ใช้สิทธิ์ว่าสมาคมเป็นเจ้าของสิทธิ์ผมจะทำความเข้าใจให้อย่างดีที่สุดนะครับว่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นยังไงอะไรยังไงซึ่งผมคิดว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย เรามาพูดกันตอนที่เราเจริญเติบโตมีความเจริญก้าวหน้านะครับไอ้ตอนที่สมาคมฟุตบอลประสบปัญหาการขาดทุนไม่มีคนเข้ามาร่วมเป็นพันธมิตรผมไม่เห็นมีใครเข้ามาถามว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือเข้ามาเสนอความช่วยเหลือใดๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างไรก็ตามแต่นะผมคิดว่าพวกเราเนี่ยในหลักการเราอาจจะขัดแย้งกันแต่ในเรื่องของความเป็นพวกเป็นมิตรส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันพูดกันได้เพราะคนเราก็อยู่ในวงการฟุตบอลด้วยกัน เล่นฟุตบอลมาด้วยกันบ้างเติบโตมาจากการเล่นฟุตบอลอะไรต่างๆด้วยกันบ้างมันคุยกันได้อยู่แล้วแต่ว่าเรื่องพวกนี้ถ้าจะถามเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการและมีเอกสารเกี่ยวข้องผมต้องรู้ต้องทราบเป็นทางการถ้าไปนัดกันตรงนั้นตรงนี้โดยที่ผมไม่อยู่บ้างหรือผมไม่ได้เข้าร่วมนะแล้วการเชิญของ TPL เนี่ยเราก็เชิญ มาประชุมเกือบจะ บ่อยๆนะครับ ผมก็เห็นเวลาผมเข้ามาร่วมผมก็เห็นมีแต่ผู้แทน เด็กๆเล็กๆคนที่เป็นไม่ใช่ผู้ใหญ่